ฟังให้ดี วันนี้หนักแน่ ขอให้กลับบ้านแบบยังครบสิบนิ้วนะพักพวก ไปลุยกัน ตอนที่เมียฉันตาย ฉันลาออกจากนาวิก หลายคนหมดศรัทธาในตัวฉัน แต่นายให้โอกาสฉัน อดทนกับฉัน นาย คาร่า เจนนี่ คือครอบครัวของฉัน
เฮ้ย อยู่เฉยๆ
มีอะไรกันเหรอ
อย่าเสือกไม่เข้าเรื่อง
ไม่มีอะไรครับนาย
เงียบ
ตีหน่อยได้ไหม
เลวอน นั่นวิชาที่ได้จากกองทัพอย่างนั้นเหรอ
เธอไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเข้าใจไหม
โอ้ ต่อไปฉันคงต้องพึ่งนายแล้ว เจนนี่หายตัวไป
เธอออกไปเที่ยวกับเพื่อนคืนวันศุกร์
ตำรวจบอกไม่มีกำลังคนพอทำคดีนี้ พวกนั้นแค่รับแจ้งเหตุแล้วก็ตีมึน
ได้โปรดตามหาลูกสาวเราให้เจอ
เด็กผู้หญิงอยู่ไหน
แกเป็นตำรวจหรือไงวะ
เป็นบุญของพวกมึงแล้วที่กูไม่ใช่ตำรวจ
ไอ้พวกนี้มันเลวไปอีกเลเวลเลยลูกพี่
คือด้านขนาดนี้สภาพไม่น่าใช่ตำรวจนะคงเป็นพวกกรรมกร
มึงรู้จริงนี่ งั้นมาลองตีนกรรมกรหน่อยดีไหม นี่นี่นี่ไม่ใช่แค่การลักพาตัวปกติ ไอ้พวกชั่วนี่มันแก๊งค้ามนุษย์จำคันนี่ได้ไหม
คู่หูร่วมรบนายที่มันตาบอดแต่ไม่รู้ตัวน่ะ
ใช่ไอ้นั่นแหละยิงไปทางซ้ายอีกฟุตหนึ่งหัวฉันระเบิดแน่
ถ้าฉันอยากให้ตายแกไม่รอดแน่น้อง วันนี้ป๋าจะเป็นคนคัดสรรของดีให้น้องเอง ไอ้โหดตัวจริงอยู่นี่แล้ว M14 ส่งตรงจากวังของซัดดัมเล็งมันโคตรๆด้วยกล้องบลูทูธ
เธออยู่ไหน
มันมีคลับพิเศษเฉพาะพวกขาใหญ่เท่านั้น พวกมันจะทำอะไรก็ได้ แค่มีเงินจ่ายก็พอ
แก๊งมาเฟีย เจ้าหน้าที่รัฐเร็วๆ พวกมันทั้งหมดมีเอี่ยวกับการค้ามนุษย์ มันให้สวยคุณด้วยสิเนอะ
เด็กข้ามาขนาดนี้แล้ว ก็คงต้องล้างบางพวกแม่งให้หมด
มันแน่ยิ่งกว่าแช่แป้ง
เพื่อเด็กผู้หญิงคนเดียวเหรอวะ
กูจะไม่หยุดจนกว่าจะได้ตัวเธอกลับบ้านเพราะมึงตบผู้หญิง
อีนั่นมันเมียกู
ไม่หมัดนี้เพราะมึงตบเมียมึงไอ้เชี่ย
มึงเป็นใคร
อืม
ทำไมมือหนักชิบหาย
นรกหยุดนรก 27 มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์